ไปหาเห็ดพี่น้องไปหาเห็ด สิได้จักดอกบ่ได้มาตอนบ่าย อุ๊บมันเห็ดบ่น่ะ บ่แม่นก้อนหิน <laughs> ครั้งแรกในการมาหาเห็ด
ได้กินบ่น้อง
สิมีเห็ดให้จักดอกบ่เนาะ ป่าเห็ดพี่น้องป่าเห็ด ถ้าแต่ย่างนำก้นกันมันก็บ่ได้เนาะมันต้องย่างไผย่างมัน ไปหาเห็ดบ่เคยได้นำเขาเจ้า ไปหาหน่อไม้ก็บ่ได้หากบหาปลาก็บ่ได้ แต่แต่กะตาเปล่ายามใดก็ได้ ปลาแต่ก็อยากไปหาเนาะ อุ้ยหน่อไม้เอาบ่นี่ มาหาเห็ดเห็นหน่อไม้ติดกับหน้านี่ล่ะ ลวกหน่อไม้ก่อน มันแกงได้บ่นี่หน่อไม้ในมันคือจั่งสิเฒ่าแล้ว เอาบ่ บ่เอา หน่อไม้บ่เอาเอามาหาเห็ด สิได้กินบ่ได้เห็ดบ่นี่ ซื้อกินง่ายกว่าคือว่า อุ้ยเห็ดอีหยังนี่ เก็บไปให้มันเบิ่งก่อน จะกินได้บ่บุเห็ดอีหยังบุนี่ ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าเห็ดอีหยัง เก็บไปก่อน ฮู้แต่เห็ดละโงก เพราะว่าเห็ดละโงกมันดอกมื่นๆน่ะแหม อันนี้บักแตงผู้ใดมาปลูกบักแตงไว้นี่
พออีปอบ่มันดอก
อ๋อ อันนี้เห็ดอีหยังนี่
ให้พ่อพี่มันเป็นดอก
โอ้ยมันมีกระตอมตอ แต่หน้าแต่ตา เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดอีหยัง
เจ้ามาจากคอนอยู่บ่
บ่
เฮ็ดพี่เบื่อ
หมากเล็บแมว ตอนน้อยๆนี่กินได้นี่หมากเล็บแมวอยู่ไส เฮ็ดหยัง โอ้ยบูป่าบูดงกัน เอ๊บ เพื่อคลิปวิดีโอ ใช้ เห็ดคือดอกน้อยแท้ เห็ดหยังนี่ เห็ดหยังนี่เอาได้บ่
เอา
มันกินได้ติ ต้องตัดอันนี้มันทิ่มนะ
ดึงโลด
ต้องตัดหากมันทิ่มเพราะว่า
เด็ดเอาก็ได้
เพราะว่ามันสิได้มีเชื้อครั้งต่อไป เอาแต่ดอกมันไป ว่าสิได้เห็ดแต่ละดอกเนาะ ส่ำพอแล้วเขาขายแพง ย่างกันป่าราบก็บ่ได้เห็ด เห็นเห็ดแต่พี่น้องนี่ดอกหนึ่ง เห็ดละโงก เห็ดละโงกสีขาวสีเหลืองนี่ได้แล้วเห็ด อึบ โอ้ย ครั้งแรกหาพี่น้อง เห็ด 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 เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เห็ด รู้แต่ว่าเป็นเห็ด ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้องนี่เห็ดนี่ เก็บเห็ด เก็บ ตอนนี้มันจักโมงนี่ เก็บเห็ดตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย มันก็เลยบานเพอเวอร์เพเวเนี่ยนี่แหละ เขามาเก็บเห็ดตอนเช้าเนี่ย มาเก็บเห็ดตอนเที่ยง หมาก็ได้ ออกไปลูก แม่สิเก็บเห็ด
บ่แม่นมุนบ่ได้บ่เห็ด
โอ้ย เบิ่ง
ไอ้กระตาดีๆ มุนบ่ได้
เบิ่ง ถอยได้แม่หมานี่
เคลียร์นะเด้อ
หมาก็ได้ โอ้ย จะมันอยากนั่งนำ
พี่บอกมา
ออกไปแม่สิหาเห็ดนี่
ไป ออกไป ออกไปเบิ่ง
นั่งอยู่ไสก็นั่งนำหมา เออ เก็บเห็ด เก็บเห็ด มาหาเห็ดตอนบ่าย ได้เห็ด ได้เห็ดบาน ได้เห็ดบาน
ขออนุญาตเห็ดมุนเด้อมันจะตา
มันสิมุนย้อนมีดนี่แหละ มันกิ่งไปกิ่งมา
ไข่เห็ดละโงกแม่นบ่ บ่แม่น เห็ดตีนเจ้า
เห็ดอีหยังนี่ กินได้บ่บุ บ่เอาดอก อึบ เห็ดอีหยังบ่นี่ เก็บไปก่อน แล้วค่อยไปเลือกเอาแนวบ่จักเห็ด ไอ้เห็ดละโงก
อันเด้ทางหน้าค่ะ
เห็นแต่เห็ดดอกขาวๆนี่แม่นบ่
ข่อยอุตส่าห์ซี้ดอกบักใหญ่
ไหน
นี่บ่เห็น ดอกน้อยๆ ไม่เห็น ใหญ่นี่ เขาซี้ให้ดอกบักใหญ่แต่บ่เอา แล้วก็กันโอ้หาเห็ดขึ้นมา มองตาเขาแล้วมันหัว
เห็ดสิมุนย้อนมีดนี่แหละ แล่นไป โอ้ย อันนี้ก็เลียหน้าเลียตาอยู่หมานั่น
เบิ่งคือจังเฮ็ดหลายนี่ได้หลาย
เห็ดละโงกหรือเห็ดบ่ละโงกก็บ่ฮู้นี่ นี่
บ่เห็นแล้ว
แม่นบ่นี่ แม่น หรือว่าเห็ดอีหยังวะที่มันเบื่อ หาเห็ดครั้งแรก โอ้ย ไข่เห็ดละโงก อันมันต้องเอามีดตัดขาออก
ตัดขาแล้วมันเป็นไข่
เห็นเห็ดบ่
หาเบิ่งลูกเบิ่งหลานมันเลย
เห็ดปวก โอ้ย ตอนถอนก็บ่อัน เอานี่สับขามันออก
บ่ บ่ เอามาบนหัน
บ่
เอาไปสิเคลียร์เบิ่งลูกมัน
โอ้ย เสื้อขาด หน่อไม้ก็มี
เห็ดปวกตา ดอกเดียวทำนาเจ้า มันบ่ดง ห่างๆ
เก็บเอา
ห่างๆ เบิ่งดู เอามีดก็ เคลียร์ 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 แนมไกลๆ แนมไกลๆ เห็ดปวกตาบนี่แนมไกลๆ ส่องเข้าไปข้างใน
เอานี่ดอกหนึ่งนี่
ฮะ
มันแม่นอยู่บ่
โอ้ย มันบ่ได้แล้ว มันเปื่อยแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง นี่เห็ดละโงกนี่ อึบ อึบ เจอเห็ดละโงกจุ่ม ได้เห็ดละโงกดอกหนึ่ง ดอกจุ่ม เห็ดอีหยังกะบ่ฮู้ อบผมซื่นๆ จักเห็ดอีหยังดอกนี่ เอาเก็บไปก่อน ค่อยไปเลือก อยู่สิ เอานี่เก็บมา โอ๊ย ก้มก็ยากนี่ หนาม โอ้ย หนาม หนามเล็บแมว เก็บมาแม่
โอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ นั่นนั่น โอ้โห
เธอต้องอยู่ในป่าแนวนี้ ทีหลังมาหาเห็ดน่ะ
โอ้ย ก็อย่าพาไปเลาะไปย่าง
บ่แม่นอันไปเลาะเมื่อยซื่อๆ ป่าแปนๆ น่ะ นี่เถียงนาพี่น้อง เถียงนาข่อยเนาะ นี่คือป่าเห็ดที่ข่อยหาอยู่นี่ นี่คือป่าเห็ดที่หาอยู่ หาอยู่หัวนานี่แหละ จะบ่ได้ไปไสไกล หาอยู่หัวนาก็ได้ ผู้พอข้ามเขตไปพี่น้อง สิไปหาอีกฝั่งหนึ่งบ่มีเห็ด กลับมามาได้อยู่หัวนาเจ้าของคือเก่า ฮ้อนหลาย นี่เด้พี่น้องเห็ด ก็พอได้แกงอยู่ เห็ดก็ได้ จะหลายอยู่ได้นี่ ได้หม้อหนึ่งอยู่ อยู่หัวนาเจ้าของนี่แหละจ้ะ